นาฬิกา G-SHOCK Collection ครบรอบ สี่สิบ ปี ที่ทำออกมาในมือของผมสีเงินและสีทองน่าสนใจแค่ไหนมาดูวิดีโอตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ นาฬิกาที่อยู่ในมือของผมเนี่ยฉายาของเขาคือ G-SHOCK RECRYSTALLIZED Series Limited Edition แสดงว่านาฬิกาของเขามีจำนวนจำกัด แต่ก่อนที่เราจะสนใจนาฬิการุ่นนี้ก็ย้อนกลับไปในลึกๆเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วปี หนึ่งเก้าแปดสาม มิสเตอร์คิคุโอะได้รับนาฬิกาเรือนหนึ่งจากคุณพ่อน่ะเขาทำหล่นครับ แล้วก็แตกกระจายเป็นชิ้นเลย เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาต้องการพัฒนานาฬิกาที่ทำให้มันทนในทุกสภาวะ จนเกิดโมเดลแรกคือรุ่น ดี ดับเบิลยู ห้าพัน ซี ซึ่งเป็นต้นแบบนาฬิกาที่อยู่ในมือของผมถ้าเราพูดถึงนาฬิกาเราต้องมาแบ่งแยกในเรื่องของตัวเรือนกลไกและสายน้ำหนักของเขาก่อนเลยตอนนี้แบบไม่กล้าตัดสายนะครับ เต็มๆแบบนี้น้ำหนักเรือนหนึ่งตกที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กรัม ทีนี้เราลองฟังวิธีการที่เขาออกแบบนะ ตัวเรือนของเขาทั้งหมดเนี่ย base ของเขาเป็น stainless steel หรือเรียกว่าเป็นเหล็กกล้า แต่ว่าขบวนการเคลือบของเขาเนี่ยมันทำโดยเทคนิคพิเศษที่เราเรียกว่า crystallization หรือการตกผลึกบนโลหะ stainless steel แล้วก็ให้พื้นผิวมีความแข็งแกร่งเป็นวิธีการนำเอาคาร์บอนมาผสมผสานกับตัวเนื้อเหล็ก คือเรียกว่ามันมีความแข็งที่มากกว่าปกติโดยเทคนิคไอออนออกมาเป็นสีทอง และก็สำหรับสีเงินเนี่ยเป็นเทคนิคไทเทเนียมคาร์ไบด์ แล้วก็ให้พื้นผิวและสีที่มันเหมือนอยู่ในเนื้อเหล็กเลย ผิวสัมผัสแบบลื่นมือนะครับ แต่ว่าเวลาเรามองแบบ close up เข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเทคนิคการทำที่แปลกใหม่มากเลย และก็เป็นเทคนิคเฉพาะสำหรับ G-SHOCK รุ่นนี้ด้วยนะครับ ขนาดตัวเรือนของเขาเวลาเราวัดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร แต่ว่าความหนาของเขาเนี่ยหนาเพียงแค่ สิบสาม มิลลิเมตร สำหรับนาฬิกาสองเรือนนี้แสดงผลไม่เหมือนกันครับ ถ้าคุณเลือกสีทองคุณจะเห็นเป็นตัวเลขสีดำ แต่ถ้าเป็นสีเงินการอ่านค่าของเขาจะเป็นแบบตรงกันข้าม ก็ลองสวมดูเลยนะครับเวลาเรา feel เข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเรียกว่า unisex size จริงๆนะครับ ตัวเรือนของเขาถูกดีไซน์โดยวัสดุที่เป็นไอออนสีทอง และก็ไทเทเนียมคาร์ไบด์สีเงิน ด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นเหมือนสีเทาเข้มหรือสีดำวัสดุทั้งหมดเลยนะครับ stainless steel แต่ด้านหลังของเขาเคลือบ ดี แอล ซี คือ Diamond Like Carbon เป็นการเคลือบแข็งชนิดหนึ่ง เวลามันอยู่บนผิวสัมผัสบนข้อมือของเราเนี่ยทนทาน แล้วก็มาดูเรื่องของบานพับนะครับ เป็นบานพับล็อกแบบกดด้านข้างแค่คลิปเดียว วัสดุของเขาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสีทอง และก็สีเงินที่อยู่บนมือขวาของผมด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะต้องไปดูเรื่องของกลไกก่อน โมดูลของเขาภายใต้หมายเลข สามห้าสามเก้า มีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ต้องเอาคอนเซปต์เดิมของเขาขึ้นมาก่อน คือ Triple G Resist ทนต่อแรงกระแทก ทนต่อแรงเหวี่ยง และก็กันการสั่นสะเทือน ทั้งหมด สาม อย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ และฟังก์ชันของเขามีการจับเวลาเดินหน้าและก็จับเวลานับถอยหลัง บอกเวลาได้ทั่วโลกถึง สามร้อย เมือง ฟังก์ชันของเขานั้นทำให้ร่วมสมัยหรือว่าเรียกว่าทันสมัยก็ได้นะครับ คือ Sync กับ Bluetooth ปรับเวลาผ่านแอปพลิเคชันได้อัตโนมัติ และฟังก์ชัน Multi Band Sync ปรับเวลาผ่านสถานีส่งสัญญาณคลื่นวิทยุ หก สถานีทั่วโลก ปกติแล้วในรุ่นเก่าๆ มันก็จะใช้แบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนการดูเวลานะครับ แต่ว่าถ้านาฬิกาของเราเนี่ยมันใช้โซลาร์เซลล์หรือเรียกว่าทับโซล่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ แสดงว่ามันมีการเก็บสำรองพลังงาน มีการใช้งานที่นาน ก็จะต้องรู้ด้วยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้กันน้ำได้ ยี่สิบ บาร์หรือ สองร้อย เมตร การอ่านค่าของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีกระจกที่เรียกว่า Crystal Mineral มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าคุณมองไม่เห็นในที่มืด คุณก็เปิดไฟ Authorize เพียงแค่พลิกข้อมือ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีตราสัญลักษณ์เป็นดาวในตำแหน่งเม็ดมะยมซ้ายล่าง มันเป็นนาฬิกาพิเศษ Limited Edition ที่ครบรอบ สี่สิบ ปี มันก็จะถูกพิมพ์คำว่า since หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ คอลเลกชันนี้ทำออกมาทั้งหมด สาม สีนะครับ อีกสีหนึ่งสีดำหมดไปแล้วครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจมันมาพร้อมกับราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จำนวนของเขาถ้าจะสั่งจองนะครับมันมีน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่ามันคือซีรีส์ Limited Edition และยังมีรุ่นอื่นๆที่ทำครบรอบ สี่สิบ ปี G-SHOCK ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปที่เพจ Facebook Casio Watch Thailand อย่าลืมนะครับ ติดตามไปจับจองให้ได้นะครับ แล้วพบกัน Lek Mano